คุณกำลังฟัง Better Health Better Life Podcast เรื่องราวสาระด้านสุขภาพ เพื่อช่วยให้คุณสุขทั้งกายสบายทั้งใจ โดยวิทยาลัยเซนต์หลุยส์วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Better Health Better Life วันนี้พบกับดิฉัน อาจารย์แสงวรรณ ตั้งแสงสกุล อาจารย์ประจำกลุ่มวิชาการพยาบาลอนามัยชุมชน คณะพยาบาลศาสตร์ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอนำเสนอภัยใกล้ตัวของทุกท่านนะคะ เจ้าภัยร้ายตัวนี้ใกล้ตัวเราเสียจนบางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอกันในแทบทุกช่วงเวลาที่เราว่างก็ว่าได้ หลายๆท่านคงนึกตามนะคะว่าเอ๊ะดิฉันกำลังพูดถึงอะไรเฉลยเลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงภัยจากข่าวสารที่เราได้รับมาจากช่องทางโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นจากทาง LINE Facebook Instagram หรือ YouTube ต่างๆ ที่เราสามารถเข้าถึงได้ ในปัจจุบันนี้นะคะ เราทุกคนอยู่ในยุคที่เป็นได้ทั้งผู้สร้างและผู้รับข้อมูล ซึ่งบางครั้งข้อมูลสุขภาพเหล่านั้นอาจไม่ผ่านการคัดกรองความถูกต้อง หากประชาชนไม่สามารถวิเคราะห์หรือว่าแยกแยะได้และนำมาปฏิบัติอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะซึ่งผลกระทบของข่าวปลอมเหล่านี้ล้วนส่งผลเสีย ไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดความไม่เข้าใจหรือเกิดความเข้าใจผิดกัน เกิดความตื่นตระหนกกับผู้รับสาร แต่ยังก่อให้เกิดความขัดแย้ง ความรุนแรง ความเกลียดชังในสังคมอีกด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเรามีวิธีสังเกตง่ายๆนะคะว่าข้อมูลที่ถูกส่งต่อมานั้น อันไหนเป็นข้อมูลจริง หรือเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นข่าวปลอมนะคะ อย่างแรกเลยค่ะข่าวที่เขาส่งต่อมาเราจะต้องดูว่ามันมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ดูได้อย่างไรนะคะ ข่าวนั้นจะต้องมีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจนค่ะ สามารถตรวจสอบย้อนกลับไปได้นะคะว่าข่าวนี้มาจากไหน ใครเป็นคนเขียนหรือส่งต่อมาจากที่ใดนะคะ อย่างที่สองนะคะ เราดูที่เนื้อหาข่าวค่ะ เนื้อหาที่เป็นข่าวปลอมส่วนใหญ่มักจะมีการสะกดคำผิดต่างๆนะคะ หรือจะมีการใช้สัญลักษณ์ให้เห็นเด่นชัดแบบให้เราจะต้องหันไปดูเลย เช่นข่าวด่วนข่าวด่วนแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นทางการเขาจะไม่มีการเขียนเป็นภาษาพูดเช่นนี้นะคะ เขาจะเขียนเป็นภาษาเป็นทางการอย่างชัดเจนเลย อย่างที่3ค่ะ สังเกต URL ให้ดีนะคะ URL ที่เป็นข่าวปลอมส่วนใหญ่มักจะมีการพิมพ์ตัวหนังสือที่แปลกประหลาดเช่นนะคะ รอเรืออาจจะเป็นรอเรือที่ไม่ใช่รอเรือที่เราใช้กันทั่วไป อาจจะมีผิดเป็นบางตัวนะคะ ถ้าเป็นของสำนักงานข่าวจริงๆนะคะเขาจะไม่มีข้อความหรือว่าตัวหนังสือไหนที่ผิดเลยนะคะ อย่างที่4นะคะ เราจะต้องดูว่ามีแหล่งข่าวอื่นที่เราสามารถเช็คได้อีกหรือไม่ ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม เราอาจจะถามต่อค่ะ หาแหล่งอื่นนะคะ เช่นถามผู้เชี่ยวชาญนะคะ หรือนำไป ค้นหาข้อมูลนะคะว่ามีข่าวเหล่านี้เด้งกลับขึ้นมาหรือเปล่า อย่างเวลาที่เราเอาข่าวนี้ค่ะไปเสิร์ชหาใน Google ทุกท่านน่าจะรู้จัก Google นะคะ ถ้าเป็นข่าวปลอมหรือเป็นข่าวที่เคยนำเสนอไปแล้ว มันก็จะมีข้อมูลเด้งกลับมาให้เราเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆ เหล่านี้นะคะจาก Anti Fake News Center Thailand ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งประเทศไทย เมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะด้านสุขภาพที่ส่งต่อมา อย่าลืมนะคะ เสียเวลาไม่ถึง 5 นาที ในการพิจารณาข้อสังเกต จะนำไปสู่การดูแลสุขภาพที่ดีและถูกต้องต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ จะได้รับประโยชน์ดีๆ จากข้อมูลที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ท่านผู้ฟังคะ สุขภาพกายที่ดีส่งผลต่อสุขภาพใจให้เป็นสุขนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้ากับรายการ Better Health Better Life จากวิทยาลัยเซนต์หลุยส์ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยชั้นนำด้านสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 02 675 5304 สุขทั้งกายสบายทั้งใจในทุกๆวัน